สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ คุณผู้ชมทาง supersub นะครับ ทั้ง YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับ EP นี้นะครับ เรื่องของการใส่ลายน้ำนะครับ คุณจะใส่ลายน้ำอะไรก็ตามนะฮะ จะใส่กี่ลายน้ำกี่อันก็ตาม แล้วก็จะ Export เอารูปออกมาแบบลายน้ำอะไรก็ได้นะครับ จะใส่ลายน้ำคุณ จะใส่ลายน้ำของบริษัทหรืออะไรก็ตามนะครับ เรามาดูวิธีการใส่ลายน้ำแล้วก็เซฟให้มันเป็น auto นิดหนึ่งนะครับ ไปที่แมตช์ของ Toyota League Cup Final นะครับ บุรีรัมย์เจอกับ อันนี้น่าจะเป็นเทโรนะ บุรีรัมย์เจอกับเทโรนะครับ แล้วเทโรได้แชมป์จำได้ สมมุติเราเลือกภาพนี้นะครับ ก็ Ctrl Shift E นะครับคำสั่งมันจะไปอยู่ในนี้นะครับ มาดูตัวนี้กันหน่อย นี่ครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะเป็น user present นะครับ ซึ่งเราจะทำยังไงกับการใส่ลายน้ำง่ายๆเลย Ctrl Shift E ขึ้นมาแล้วหน้านี้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรลากลงมาข้างล่างก่อน ให้มาดูที่ water marking นะครับ คลิก water marking แล้วก็อันนี้คือผมใส่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปสนใจอะไร ถ้าคนเพิ่งมาทำก็จะไม่มีนะครับ มา edit watermark อันนี้สอนแบบไวๆนะครับ รีบไปหาลายน้ำมานะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ หน้าที่บอกว่ามีรูปกัปตันเปิ้ลนะครับ แล้วก็มีคำว่า text มีคำว่ากราฟิก แน่นอนถ้าเราจะใส่ text ก็นี่เลยพิมพ์เข้าไป copyright นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้ว แต่ถ้าเราจะเอาไฟล์เป็นไฟล์รูปนะครับตรงนี้ก่อนก็ได้ copyright แล้วไงต่อ มันก็จะให้ใส่ opacity จะเบาบางจะอะไรก็ตามนะครับ จะเป็นยังไงจะเป็น shadow อะไรก็ลองลูดๆดูนะครับ ตำแหน่งจะเปลี่ยนไปไว้ตรงกลางล่างซ้ายขวานะครับแค่นี้ที่มันจะเล่นได้นะครับลองเล่นดูเลื่อนดูไม่ผิดนะครับเราไปเอาลายน้ำข้างนอกนะครับ สมมุติว่าผมเก็บไว้ที่โลโก้ จะใส่คำว่าจะใส่โลโก้นี้เข้าไปนะครับ choose เลยเลือกเลยมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ จะเอาไว้มุมขวาบน ลูดลงมาหน่อย แบบนี้เลย แค่นี้พอ นี่คือลายน้ำแล้วนะ ก็เซฟนะครับ ตั้งชื่อ Present แล้วแต่จะตั้งว่าอะไรนะครับ มุมขวาบน Create ก็มันจะขึ้นมาแล้วนี่ครับ SPS มุมขวาบน แล้วตัวพวกนี้คือเราจะเอาไป Export ออกไปวางที่ไหนก็ตั้งไปนะครับ สมมุติเราต้องตั้งว่าเป็น Desktop ก็ไปคลิกที่ Desktop มันจะเป็นค่าเริ่มต้นที่ทุกๆ ครั้งเมื่อพิมพ์เข้ามา หรือ Export ออกไปจะเป็นยังไงนะครับ ผมตั้งไว้ Desktop แล้วก็ลายน้ำตัวนี้ ทีนี้ยังไม่จบนะครับ มาตั้งที่ Present นี้ด้วยว่าอันเนี้ยคือลายน้ำอันนี้แล้วก็ออกไปที่หน้า Desktop นะครับ เพิ่มคำว่า add เขียนว่าลายน้ำชื่ออะไรก็ว่าไป มุมขวาบน create นะครับ มันจะจดจำสิ่งที่ export ออกไปแล้วก็มีลายน้ำด้วยนะครับ นี่ watermark นะครับ อ่ะ export กับต้นออกไปแล้วนะครับ ไปดูที่ข้างนอกนะครับ desktop นี่ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทุกอันที่เราคลิกสมมุติรูปแรกมาแล้ว รูปที่2นะครับนฤบดินทร์ปรับแต่งก่อนนะครับ crop ก่อน โอเค อยากได้แบบนี้เลย Ctrl Shift E เปลี่ยนภาษาก่อน Ctrl Shift E แล้วมันเลือกที่ตรงนี้นะครับ สมมุติตรงนี้มันเป็นที่อื่นอยู่ เราจะเอาที่เราเซตไว้คือ SPS มุมขวาบน คลิกตรงนี้ทีเดียวแล้ว Export รอตรงนี้ Export 1 ไฟล์ จบแล้วออกไปแล้วนะครับ ไปดูที่ Desktop นี่ ออกมาแล้วนะครับ เป็นโลโก้มุมขวาบนนะครับ ใครจะมาทำรูปลายน้ำเต็มจอ หรือลายน้ำที่เป็นกันไม่ให้คนไดคัดรูปไปใช้นะสมมุติก็สมมุติแบบนี้เนี่ยนะครับ คุณก็ไปทำให้มันได้แบบนี้ก่อนนะครับ จากใน Photoshop หรืออะไรก็ตามไปทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยบางๆ แล้วคุณก็เอาตัวเนี้ยไปทำวิธีเมื่อกี้นะครับ ผลออกมาที่ผมทำไว้แล้วก็จะได้แบบนี้ อ่ะ รูปนี้แล้วกัน ที่สอนผมรักนะครับ ผมทำคาไว้แล้วนะครับ ผมก็เอาแค่เปลี่ยนตรงนี้ ก็เป็นลายน้ำเต็มจอทั้งหมด ก็ export ไป ก็จะได้ มาเป็นรูปที่3อ้าวอยู่ไหนล่ะ อ๋อ นี่มันเก็บอยู่ใน Picture นะครับ ดูตรงนี้ดีๆว่ามันหายไปไหน ก็ไปหาที่ Picture อ่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ลายน้ำก็อยู่บางๆ นี่ จบนะครับ EP นี้การเติมลายน้ำแบบ auto ที่เราตั้งไว้ คุณจะตั้งลายน้ำกี่อันก็ได้นะครับ ต้องมาเริ่มที่จุดนี้ก่อน ครับ จบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ